สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ชัดทำได้สไตล์กปทและใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น หรือกองทุนกปทกับคำถามนี้กันค่ะ ขั้นตอนการทำงานของกปทในแต่ละปีนั้นมีอะไรบ้าง
ขั้นตอนในแต่ละปีเนี่ยนะครับ เราจึงแบ่ง วิธีการทำงานของกองทุนเนี่ยออกเป็นไตรมาสนะครับซึ่งในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยทางกองทุนกปทเนี่ยควรที่จะต้องเริ่มของกระบวนการในการจัดทำแผนการเงินประจำปี นะครับตามด้วยเรื่องของการจัดแผนทำแผนสุขภาพชุมชนหลังจากที่ทำแผนการเงินแผนสุขภาพชุมชนแล้วนะครับทางกองทุนจะต้องมีการ ประชุมคณะกรรมการกองทุนในไตรมาสที่หนึ่ง เพื่อที่จะรับรองสถานะการเงินของไตรมาสที่สี่ของปีงบประมาณที่ผ่านมา แล้วก็อนุมัติแผนการเงินประจำปีรวมถึงแผนสุขภาพชุมชน นะครับแล้วก็ในถัดไปก็คือก็จะมีการพิจารณาอนุมัติแผนงานโครงการเพื่อที่จะดำเนินการ จัดสรร เงินให้กับผู้ที่มีสิทธิรับเงินในไตรมาสที่หนึ่งในไตรมาสที่สองของปีงบประมาณเนี่ยกองทุนกปทควรจะต้องมีการประชุมกรรมการกองทุนครั้งที่สองเพื่อที่จะเห็นชอบสถานะทางการเงินในไตรมาสที่หนึ่งจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีการพิจารณาในเรื่องของตัวแผนงานโครงการที่จะต้องมีการสนับสนุนไปให้กับทางผู้ที่มีสิทธิรับเงินเพิ่มเติมในกรณีที่มีการขอรับเงินเข้ามาเพิ่มเติม เนื่องจากประกาศใหม่ของกองทุนเนี่ยก็มีการเปิดโอกาสให้ทางกองทุนที่มีเงินไม่เพียงพอต่อการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยได้เข้ามารับเงินเพิ่มเติม ส่วนในไตรมาสสามก็จะเป็นไตรมาสเรื่องของ การที่จะต้องเริ่มติดตามผลการดำเนินงานของกองทุน ตามวงเงินที่เราอนุมัติให้กับคนที่มีสิทธิรับเงินเนี่ยนะครับเขาได้รับเอางบประมาณของกองทุนไปดำเนินการเขาก็จะเริ่มที่จะทยอยนะครับส่งมอบผลการดำเนินงานกลับเข้ามาดังนั้นในไตรมาสสามจึงต้องมีการประชุมกรรมการเพื่อที่จะ เห็นชอบนะครับผลการดำเนินงานของผู้ที่รับเงินแล้วส่งมอบผลการดำเนินงานกลับมาในขณะเดียวกันนะครับก็จะเป็นการเห็นชอบสถานะทางการเงินใน ไตรมาสที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับส่วนในไตรมาสสี่เนี่ยจะต้องสรุปผลการดำเนินงานนะครับให้เป็นไปตามประกาศในขณะเดียวกันท่านก็จะต้องเริ่มที่จะทำเรื่องของตัวในสิ่งที่เราเรียกว่าแผนการเงินแล้วก็แผนสุขภาพในปีงบประมาณถัดไปนะครับส่วนในทุกเดือนเนี่ยนะครับทางพี่น้องกปท ก็จะต้องเข้าไปปรับปรุงตัวข้อมูลที่เราเรียกว่ารายรับรายจ่ายนะครับในโปรแกรมบริหารจัดการกองทุนให้ครบถ้วนเป็นปัจจุบันในทุกๆเดือนนะครับเมื่อครบสามเดือนแล้วเนี่ยนะครับท่านก็จะต้องเข้าไปพิมพ์เอกสารที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องรายงานการเงินนะครับเพื่อเตรียมออกมาเข้าสู่ที่ประชุมประจำเดือนให้ครบถ้วนแล้วก็เป็นปัจจุบันรู้ชัดทำได้สไตล์กปท.
ติดตามสาระข้อมูลดีๆ เรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะคะ และจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่สดใหม่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ YouTube และ Facebook กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รู้ให้ลึกเข้าใจชัดเจนในรายละเอียดและทำอย่างถูกต้อง รู้ชัด ทำได้ สไตล์กปท.สุขภาพดีมีหลักประกันท้องถิ่นสร้างสรรค์กปท.สนับสนุนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่นะครับหรือเรียกสั้นๆว่ากองทุนกปทหรือเดิมเราเรียกกองทุนตำบลที่ทุกคนรู้จักนะครับกองทุนนี้ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงกองทุนนี้ได้โดยการรวมตัวกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเขียนโครงการเกี่ยวกับแก้ปัญหาส่งเสริมป้องกันหรือปัญหากลุ่มวัยในพื้นที่ผมอยากเห็นทุกคนนะครับเข้ามาช่วยกันเขียนปัญหาแล้วก็สามารถทำโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตัวเองในพื้นที่ได้นะครับผม